เปิดใจกาละแมร์พูดแล้วหลังมีข่าวถูกออกจากช่อง สาม ยันไม่ไปไหนไม่ย้ายช่อง หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ สามสิบ ตุลาคม มีข่าวว่าบริษัท บี อี ซี World ผู้ประกอบกิจการสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ได้ประกาศเลิกจ้างพนักงานอีกครั้ง โดยคราวนี้ตั้งเป้าไว้ที่จำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นมีชื่อของพิธีกรสาวคนดัง กาละแมร์พัชรศรีเบญจมาศรวมอยู่ด้วย ล่าสุดเธอก็ได้เปิดใจกับเรื่องราวครั้งนี้ โดยบันทึกไว้เป็นคลิปโพสต์ไว้ในอินสตาแกรมว่า เธอเป็นพนักงานฝ่ายข่าวช่อง สาม มา ยี่สิบสาม ปีแล้ว อยู่กับช่อง สาม มา เรียกได้ว่าเกินครึ่งชีวิตเลยล่ะค่ะ ในช่วง สี่ ปีหลังมานี้ ไม่ค่อยได้ทำข่าวหรือช่วยงานฝ่ายข่าวเลยแต่ก็ยังได้รับเงินเดือนตามปกติ เธอยังบอกอีกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ช่องได้เผชิญอยู่ เพราะช่องก็ต้องลดค่าใช้จ่าย อะไรที่ช่องปรับได้ก็ต้องปรับ ตรงนี้เข้าใจในการตัดสินใจของช่องในครั้งนี้ดีค่ะ กาละแมยังย้ำอีกด้วยว่า ช่อง สาม คือครอบครัว ทุกคนเป็นเหมือนเพื่อน เหมือนพี่น้อง และไม่ได้มีความคิดที่จะย้ายช่องไปไหนถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นพนักงานของช่องแล้ว แต่ถ้าวันใดวันหนึ่ง ช่อง สาม อยากเรียกใช้ก็ยินดีเสมอค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังบางช่วงบางตอนของคลิปวิดีโอที่กาละแมพูดเปิดใจกันเลยค่ะ
ช่องสามนะคะในการแบบว่าปลดพนักงานแล้วก็มีชื่อของกาละแมเข้ามาอีกด้วยนะคะหลายคนก็ตกอกตกใจว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นนะคะแม่เนี่ยเป็นพนักงานช่องสามมา ยี่สิบสาม ปีรับเงินเดือนทุกเดือนเหมือนพนักงานบริษัทโดยทั่วไปเลยค่ะในในช่วงที่ผ่านมาเนี้ยค่ะประมาณสัก เอ่อ สี่ปีกว่าเนี่ยค่ะแม่ รับเงินเดือนทุกเดือนมาโดยตลอดจนถึงวันนี้นะคะแล้วก็แต่แม่ไม่ได้มีโอกาสได้เข้าไปช่วยงานของช่องหรือว่าโดยเฉพาะฝ่ายข่าวคือแม่เป็นพนักงานฝ่ายข่าวช่องสามนะคะเราเข้าใจในสถานการณ์ที่ช่องอ่ะได้เผชิญอยู่ ดังนั้นน่ะในถ้าจะต้องมีการลดค่าใช้จ่าย อะไรที่ สามารถตัดได้ แม่เข้าใจช่องสามในการตัดสินใจครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งนะคะและสำหรับแม่ไม่มีช่องสามไม่มีกาละแมนะคะแม่ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ช่องสามเหมือนครอบครัวค่ะ แล้วก็เจ้านายเหมือนพ่อแม่ ทีมงานพนักงานเพื่อนร่วมงานทุกคนเหมือนพี่น้อง ถึงแม้ว่าแม่จะไม่ได้เป็นพนักงานช่องสามแล้วถ้าวันใดวันหนึ่งช่องสามอยากจะเรียกแม่ไปใช้อยากจะเอ้ยให้ทำมันนู่นนี่ให้แม่ยินดีเสมอ เพราะอย่างที่บอกก็คือช่องสามคือครอบครัวค่ะ แล้วแม่ไม่ได้มีเอ่อโครงการที่จะไปทำอะไรช่องอื่นคือมันยังไม่ได้ไม่ได้มีการย้ายช่องหรือไม่ได้มีอะไรอย่างนั้นนะคะ
และเธอยังพูดทิ้งท้ายไว้ด้วยว่า ขอบคุณแฟนคลับและผู้ชมทุกคนที่คอยให้กำลังใจและสนับสนุนมาตลอด หลังจากนี้ทุกคนก็สามารถติดตามกันได้ในอีกสองรายการก็คือ สามแซ่บและ เทคมีเอาท์ ที่ยังทำอยู่ค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย